ช่วงนั้นพวันเพิ่นกับบได้ยันว่าวอันนั้นแบบซี่ได้สัเว่าวฮิปฮอสแบบซีได้สัก,อ,บบสสกอ่คือ,ค,อคือตะกี้นี่เพิ่นยังบบท่าเว้าวด้วย<ห>แล้วละคิดว่าเออหาซอกซอกมาหาได้อันจังเฮ็ดภาสานาอือคือทั้งเอื้ยกลับมาไอ้บ้าง่ะพากันเนาะบัดนี้ละแม่นบันนี้ละยากได้เฮือนก็<ห><ห>เลยพากันไปซื้อออบันนี้เข้าเข้าเฮาไปซื้อมาปึ๊บแล้วบันนี้ฮบัดได้ได้กินงัวมันบันนี้ได้กินงัวมันแล้วเพิ่นเว้าอยู่ในหันเลยนะ แล้วเพื่อนห้เมือหาผู้่หนง่านะโล่นี่อเพื่อนไล่มามันมีอย่างแน่แล้วก็เบดเท่าไรเป็นคำไล่บดใช่ป่ะเมนแล้วมันก็หลายแหละหมูก็สี่ตัวบันี้อันเงินอีกเงินอันเข่าใน้คันพรสี่ล้านแล้วก็เงินแบบคดองอีกบันเนอสิบล้านเพราะว่า บ้านหฮาคุณตัง้งเนียนั้นเพราะว่าเราเป็นกาบสบายดีสบายดีพราแม่พี่น้องเบิร์ดสุขสุขคนเนะาะเพว่สิเป็นอพ่าพี่น้องทั้งพังลาวพังไทยทังต่างประเทศน,น,กกน้ำน้อง็ยินดีต้อนรับเขาสู่ซ่องของเราเวียดบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพ่าพี่น้องเลย ก็มาพบมาพ้อเนาะครับบ่าวเวทในมื้อนี้ครับพี่น uh, ้องก็อยู Kazakhstan ่ที่บ้านดงไผ่วันเนาะครับพี่น้องเนาะกลับมาหาทางอ่าครอบครัวเอ้ยใหญ่คับอ้บางเพิ่นครัพี่น้องเอ้ยคือตอนนี้ก็มาฮอดมาถึงแล้วเนาะอ่าจังได๋มาทางเฮือนทางซานเพิ่นกะอ่าแป๊กหูแป๊กตาหลายครัพี่น้องเอ้ยอ่านั่นล่ะเดี๋ยวสิเข้าไปทําได้เบิ่งนํากันเนาะครัพี่น้องเนาะไปครัพี่น้องเอ้ยโอเคเนาะครัพี่น้องเอ้ยป๊าดจังได๋ ได้ไม่เสร็จไมย่ยังน่ะพ่อลองคยเพืองเนาะบริมาหาทังเงยเพิ่นเต้ดุนดุนยองไอ้ทางเงยใหญ่เพ,พิ่นนี่ก็จังเด็กับลูกน้อยเพิ่นนี้เนาะทั้งหมสาเนคืองเอ้ตัวุดแมลุก่อนเนาะอ๋อสวัสดีด้วยเด้อดยย่องอย่างน้องนำ้ำใสเ,เ,เนนพ,พื่นเมนบะแม่นเนาะจืดได้อยูเฉยพอคยเรองไอ้ นอนหลินอยู่สบ,บายเลยเนาะเป็นยังไงเฉยๆคือได้ยินข่าวว่าะยังไงไอ้บ้างเพิน่นเมื่อผ่านบ่เมื่อหาผู้ใหญ่เมื่อหาแต่งเห็ดให้มันเป็นหินเป็นคองเดี๋ยวมื่อไหนจะเป็นสิมาบันนียนย่ยังบ่ได้หูเลยกล้ล่าล่าสุดเพิน่นโทรมาเนี่ยพิ่นว่าสองสามมือเด้อสิลงมา แต่นีมันก,กายแล้วจ้องสามือเปินทิศแล้วทิศปลายแล้วย,ย <laughs> ังบวกรู้ข่าวยังบวกรูขร้ข่าวเลยบวได้โทรมาเลยใดยโอูคืออ่าว่าอันน,นี้นําเนาะคืออ่าไอ้วังเพิ่นน่ะขอขึ้นไปเองบอ่หรือว่าได้พิษเถียงกันบ่หรือเนี่ยใดบ่บ่ได้พิษแบบแบบว่าผู้ใหญ่เพิ่นให้เฮ็ดตามนี้ตามคลองหั่น่ะคันถ้าบ่มีเงินเพิ่นเว้า่าห้เฮ็ดอีกน้อยเพิ่อนว่าอืยจังน้อยพัด เหตุผลก็คือจะน้อยได้ลูกมาอีกก็สิได้กินงัวอีกเพิ่นวนึงนั่นแหละบ,บัดนี้แหละคุณเจ้าสิหาแต่ปเงินหั่นไปเสียค่างัวหั่นถึงเราหันหมันสิเสียเวลาคุณเจ้าสิตั้งต้นตั้งโตแบบใดเนหรออเพิ่นก็เป็นห่วงผู้ใหญ่อันนี้นี่คือ,อมื้อนั้นนะ่ะผู้ใหญ่เพิ่นว่าบอกแม่นบเ่บเอ้ยบ่เออนั่นนั่นล่ะพเิ่นก็เพิ่นก็เว้าแต่แต่มือกินงัวพุ่นแลเพิ่นก็ยังให้ขึ้นเนื้อฮะ มือม่อกินงัวมาก็เลยอ่ะทั้งไงบางเพิรนนะ์นอ่ะมีความคิดว่าอยากขึ้นแพเงินทั้งนั้นเอ้โหนละวพับน้องเนาะมาได้บอกบ่ได้ว่า,ากันแต่อยา่างใดคือทั้งยเพิ่นนี่อยากขึ้นไแหา,งาเงินมีแต่แันให้เพิ่นเมื่อผูหารญ่นังฮะแหละมาอมพอเป็นสกีพยานมาเห็ดหิดน่อยเอาเพิว่า ถ้าเกิดว่าคือไอ้วังเพิ่นว่าเนาะคือแบบจังไ๋ว่าพ่อแม่ทิมพ่อแม่ปะได้ใชถ้าเกิดว่าเพาอ้เพิ่นนี่มาพ้อเงินว่าซันซชมาแต่เงินค่าไหวค่าขอแบบผู้รักผู้ใหญ่บ่มาได้ใช่เห็นไห๋เพิ่นว่าว่าถ้าเฮาว่าพ่อแม่ปะเพิ่นว่าก็ลูกหลานเจ้าเด้เพิ่นว่าออไอ้มีผู้หนึ่งมาก็ได้เพิ่นว่าเอาเอาง่ายง่ายคือ เพื่อนก็ง่ายให้อยู่โดยแต่ว่าทั้งนั้นบ่มีพ่อแม่หรือว่าบ่มีอ่าอันนี้ก็ให้เอาลูกเอาหลานมานําหรือว่าไอเอโน้องแม่ไอไอ้อโน่เพื่อนนั่นแหละโดยเด้ออ่าอ่าอ่านั่นแหะเพราเป็นสกีพิญญานเพื่อนว่าคนเมืองไหนบ่มีผู้ใหญ่เพื่อนว่าะเพราะว่ายังให้มีหน้ามีตาเพื่อนว่าเป็นวัตุสปานลอยมันก็ไพกาซีว่าบ่ดีเพื่อน คือทั้งอ้าเพิ่นี้ครับได้ยักมือแล้วก็เได้ลายมืออะไรลายชิ้าสิบหกมือะอืมชิ้าสิบอกมือเนาะคือแต่ละมือที่ใอยู่สองคนก็นอนน้ำใสพิ่นี้แม่อ่าบโบชิดย่านบ่ใชะอันกลางเว้นทันอยู่สองคนแต่กลางคืนทันเมยคอยมานอนเป็นมู่อ่าคือแยงแล้วพิ่นกับมือเพื่อนเพื่อนเด้อคือทางอ่าเมยตู่ไหญ่เพิ่นบ้านอยู่น้ำตอนคืนเนาะ เป็นจังไดมคือมาวันนี้คือได้ไม่ชมไม่เสร็นทางเนธไม่นนี้อันไม่อันเง,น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 งินที่เหลือปัวห้าแอะไผู้ใหญ่ภากมาปัวห้าตอนนั้นนี่เขาเป็นตอนนั้นเขาอันสั่งพร้อมกันกับกระเบื้องนี่แลหละเฮาเอาเงินให้ก้าเจ้าแลไรก้าเจ้าหาก็ะเอามาให้อเอาเขาเฮาเอาเขาเอาให้เขาพ่วมเขาไปซื้อกระเบื้องนี่แหลอะอ่าอคือทางไม่นีมาน้าหลังคือกระเบื้องมาก่อน เพื่อนเอาเง<อ>ินเขาไปกินได้เทไรแล<ด>้วเพื่อนจะเอาไม้มาส่งนั่นแหละนั่นแห <นะ S 2> ละคืออันนี้นี่กะอีพีเพื่อนหรือว่าหลายคนกระสงใส่เนาะ<ด>อ่าบัตรเงินซื้อกระเบื้องกับซื้อไม้คือมิ้งเพื่อนบัตรเงินเออซื้อหมูมาแตง่งอย่างไรติดตามพี่ตามข้องคือบ่ได้เพราะว่าช่วงนั้นเพราะว่าเพื่อนกับบัได้อันว่าอันนั้นแบบซีได้สาวว่าฮีม้อนแบบซีอ่อคือคือตะกี้บบนี่เพื่อนยังบ่ทันว่า แล้วหละคิดว่าเออหาซอกซอกมาหาได้ยันจังเฮ็ดภาษนาอืมคือทั้งเอยกับมาไอ้บ้างแหละพากันนะาบัดนี้ละแม่นบันนี้ละอยากได้เฮือนแ็เลยพากันไปซื้อออบดนี้เข้าเข้าไปซื้อมาปึ๊บแล้วบันนี่บัดได้ได้กินงัวมันบันนี้ได้กินงวมันแล้วเพื่อว้าอยู่ในหันเลยนะอือๆแล้วเพื่อให้เมื่อหาผู้ใหญ่นะ่ะโอเผิ่เว้าในหันเลยนั่นละพอพิ่นบันนี้ละเฮ้าพาที่ลได้สาเฮาน ชื่อแล้วอลูกไปสาเหตุนี่คืออ่าก่อนยื่ชื่อนี่นี่คือผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นยังบ่ท่านว่าเนี่ยใดเพิ่นยังบ่ทันได้บ่งออกความจริงนะคําว่าแล้วกันเมื่อกี้นี่คืออ่ายังบ่ได้เว้ายังบ่ได้ว่าแนวใี่ยใดคือทั้งอ้ายกับเอื้อยเพิ่นพัดมีความคิดวไปจากเฮือนได้ชานแม่นคือแต่ก่อนผัดไว้เร่งไว้รีบเนาะเยาเฮือนนีกมมาสิฮักตาบัวมื้อใดนะามอดมอดกินได้เอืมอกินเพิ่นว่าลูกนี เจ็บตาทเท่าไรเถื่อล่ะสงสารลูกแม่โน้คืออ้ายก็เบื่อเพิ่นนะ่ะตอนแรกนั้ว่งงาจะพากันหาเงินเหตุเชื่อแต่กนเนาะถ้าเพิ่นโมเล็งโมลี่อันนี้บัตรนะยังไงเพอชื่อไม่ชื่ออย่างมาลลงแล้วบัตร่นบงรับบ้านนี่อบอก,กว่าเออมื้อนั้นมื้อนี้เด้อปีนั้นปีนี้เด้อคอยพัดบัตรนี่เนาะโน้ตน,นั่นละบัตรนี้พัดเงินอนำพัดไปอกเอาอันนี้มาแล้วบัตรนี้ พอแล้วทั้งบดทั้งม้วนเท่าไรเอ้ยซื้ออันนี้หกพันเจ็ดร้อยอันนั้นล่าสุดไปไหมฮะตกอยู่ 7, 8, พ,พุ่และเจ็ดแปดพันแถวๆนั่นเองแต่ว่าบุตรท่านซื้อบุตรท่านยังกับพีพอ่อจุ๊บยู่ดอกหมูหน้อยเนาะกับพี่ดเด็กหีดน้อยอ่าพอ่อแล้วว่าสั้นซะพอ่อภรักผู้ใหญ่เพิ่นหู้น้อกัน แต่เนี่ยผัดยังได้พากันนะะลงมือซื้อตัวนี้ล้วผัดเรียกนั่นก็มาตามหลังเนา <c oughs> ะคือทั้งไอ้เพิ่นขึ้นเพชรเวียกเห็นงานให้เสพนก็นได้ชงข่าวชงข้าวอยู่บ่เพิ่น่งข่าวมาลาสุดหันวะสองสามมื่นดเดอกว่าสีลงมืออะไรเพิ่นก็ะ่ได้ทเท่าไหร่ตอนนั้นเนาะเพิ่นขื่นเพชรเวียกยังก็ถามกันอยู่บ่เพิ่นขึ้นไปหาผู้ใหญ่แล้วเพิ่นกระเฮ็ดเวียกเกี่ยวข่า เกี่ยวข่าวกับ 180, วับนหนึ่งแปดสิบพันวันหนึ่งแปดสิบพันเนานั่นแหละเพราพี่น้องเอ้ยคือเงินเนาะซื้อหมูซื้ออยังก็ไหวเพราะพี่น้องเอ้ยกันนักอยู่ได้กันนักกันเลยคือเออยังไงใช่บัดคือทั้งอ้ายเพิ่นขึ้นไปนี่ก็เอ้ยคิดอะไรแน่บ่ได้คิดฮอดคิดถึงเพิ่นบ่คิดฮอดนนั่แหละผัวเออคิดฮอดอยู่เนาะคิดฮอดทุกคืนนนั่แหละทุกมื้อคือเนาะคือเอ้ยคือบ่โทรหาเพิ่นใชะ มันยากนําเงินโทรนี่แหละฮาวบาทบบมีผู้หาบ่าอยากแพงไว for ้ซ uh, uh, uh. ื้ออยู่ซื้อกินอีกนะออออคือเงินที่ซื้อบัตรกับ่บมีโดยเพราะว่าเฮาก็อยากแพงไว้ซื้ออยู่ซื้อกินฮาบ่บมีผูหาผู้ชกแม่นี่แล้วอันนี้ก็ได้อยู่ได้กินนําเงินนั้นบาวจิตเอามาให้ผู้ใหญ่ภาคมาให้ตอนนั้นแม่นานีด้ปากไม้แล้วก็ได้กินเงินอันนั้นแหละซื้ออยู่ซื้อกินเฮาไปหาบ่ได โดยโดยในวันน,น,นี่คือเทวันได้ย้อนโทรหาเพื่อนกับเธอเนือนนงอโทรถามเบิ่งนเพื่อนว่าเพื่อนสีได้ไผ่มาหมดมียนผูใหญ่แบบเพื่อนอยากซอยเหลือขาดชินชดอีกอย่างฮีดน้อยสีรถสีได้ดลงมาบอกคือบาจิตเพื่อนถามจนนั้นมะ<อ>แล้วแล้วก็ได้โทรโทรถามเพื่อนเพื่อนว่าถ้า,าว่ามีแบบสั้นหันลงมาเพื่อนว่า แล้วแล้วเขาเร่ถามว่าเจ้าลงมาแล้วเจ้าวันสีได้ไผ่ลงมาแล้วเพื่อนว่าว่าก็แม่นี่แหละสีได้ลงไปเพื่อนว่าคือถ้าหากว่ามีเงินให้เพื่อนลงไปเพื่อนว่าถ้าเกิดว่ามีเงินคือทั้งแม่ของไอ้บังเพื่อนน่สิมาดยเพื่อนสะเอาแม่เพื่อนมาเพื่อนว่าถ้ามีเงินให้เพื่อนไปเพื่อนว่าแสดงว่าคือว่าพ่อแม่ป้าพ่อแมทิพย์นี่ก็บบเม้นเนี่ยเาะคือตอนนั้นนี่เงินยังมี าอันนีะอันนี้ันนนนน่นกาเขาเกิดยิ้แต่บาวางเนาะบาวางดอกวะเราะว่ะา,วาเขาโทรไปถามเพื่อนบอกบาจิตเราอยากหู้นะอ่โทรไปถามเดี๋ยวเดี๋ยวคือทั้งลูกทั้งผัวผัดนะตอนนั่นนะเมื่อเราพวยป้าพวยทิมพวยพี่น้อ,องเลยคือเพื่อนยังหาเงินบ่ท่านได้เนาะ,ะคือเอื้อยกมากเป็นผัดอย่างไรมาไปมาหาสูอยู่น้ำกันแล้ว นั่นแหละนั่นละคือทางเงินทางครรมัดยังหมุนน้ำบ่อทันคือเงินฝัดแห่งหายากแเนาะพูดเนาะน้องน้ำใสเพิ่นกัเออเท่วงเบ้บ่ท่วงเบ้บ่เห็นบ่เบ้ทางหลังนะบ่เห็นมันหมดคบเพิ่นบ่เอื้อยสบายเน้องเพิ่นก็ได้ คือมาแต่น,นั่นยังไงน้อยหนึน่งบัดน,นี้ละหยืดละบัดน,นี่จ้าเจ้าน่อยก็เป็นสาวแล้วนี่พอได้หมูว่าแล้วบัดน,นี่เนาะ <c ười> คือไอ้วังฝืนกลับลงมารอบนี้เห็นลูกสาวใหญ่แล้วห้อยเนาะเป็นห้ดีใจแล้วเพูนถามดูหาเฝืนนเด้อพออย่างไดมีกำลังใจเดียกเห็นงานกิน <c ười> <c ười> ข้าวกับไปช่างไหนเยอะมากเดมถามเลยเนา <c ười> ะกินข้าวกับกบเออได้กบ ผักเขาซื้อแต่ตลาดนี่แหละต้องได้ผักซื้อเนาะถ้าคือหาเฮาพ่ได้ไปหาเนาะถ้าคือไอ้เพิ่นอยู่นังว่าจริงๆไอ้เพิ่นไปหาเน้อกันบางเสื้อกับเอือน้องนี่แหละเอือยเฮานี่แเลยเพิ่นหาได้เนี่ยเฮากินได้นะลังเสื้อบางกัเอาให้แล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวหลักก็ต้องเอ้ยอ่าบัดว่าเลือกกับ ทิถามเบิง่งคักนคนดูอ่าบัดเรื่องค่าดมค่าดองหรือว่าค่าฮีดค่าคล้องนี่อ่าเพิ่นไล่มามันมีหยังแน,น่แล้วก็บเบิดเท่าใดเป็นเงินเป็นคำไล่เบิดอใบ่แมน่นมันก็นหลายแหละหมูก็สี่ตัวบัดน,นี้อันเงินอีกเงินอันเขา้าในคันทรอนี่ก็สามล้านสี่ล้านแล้วก็เงินแบบคาดองอีกบัดน,นี้ก็สิบล้าน เพราะว่าบ้านหาคุณตั้งเนี่นั้นเพราะว่าเราเป็นคุณนกคือในอาลซิปลารุดลดลงบอดไรเออคือคงที่ซิบลานแม่นอันนี้คือฮีตบ้านของเมืองแล้วก็มีงัวตัวหนึ่งมีคำีคำหนึ่งอ๋อแต่ง คนเตงเนาะอันนี้คือถ้าหากว่าเฮต่ยฮิดน้อยก็มีแต่หมูสองตัวแล้วก็เงินสามล้านสี่ล้านนี่แหละคือซิบบ่ได้เศร้าบ่ได้ให้ได้ฮิดน้อยพ่อเพีองเลยคืออ้ายเพิ่นขึ้นไปหาเงินหาข้ามเนี่ยก็ได้แต่ว่าได้ฮิดน้อยแล้วก็จังได้พออ่าพอแล้วกระทั่งหูทั้งตาบูเห็นเนาะว่าเสื้อว่าโบเสื้อก็คือเสื้อได้พ่อเพีองเลยย่าิว่าท่านซะ อีดน้อยเพิ่นคลองน้อยเพิ่นหนึ่งห้อยเนาะมูทรงตัวเงินสามสี่ล้านเพิ่นว่าคือง่ายเพิ่นขึ้นไปนี่ก็คือชิมีเป้าหมายอยู่ดอกเนาะจังได้นัดอ่าหมายไว้ว่าอ่าจังได้อีกสามสี่มือเพิ่นว่าแต่ก็กลายแล้วบ่กลายแล้วเวทีหนึ่งพิษเนาะแล้วกันคือเพิ่นกลายทรงมือสามมือแล้วอหละยันไหนเพิ่นยังหาเงินยังบุพเพเนาะาเอาไปสั่นซ่าไปเรืเอย ยันแบบยังไดคือเงินตอนนี้นี่พอแล้วผัดเงินค่าการเดินทางมาอีกมันเกิดจักรีบออาบ้านเพิ่นอยู่ใช้ขายใกล้ยังไดบ้านเพิ่นนันคือว่าบ้านซอบ่ะเมืองสังทองอือยู่เวียงอยู่เยงคุณอายค่นเนาะพ๋อคนไก่ได้สบายไป้องเอ้ยคือผัดฝากมาพ่อกันนี่ก็โอ้ยน้องมันไงน้องอล้วก็ได้ คือถ้าว่าถ้าว่าคือแบบบ่มีเงินมีคำได้เฉยแต่ว่าอายเพิ่นกลับมาแบบมือเป่าได้ใช้จิดอะไรต่อกับ่กับ่ฮู้คือกันก็มีแต่ท่านถามว่าว่าได้กันมีแต่หาคอยเก็บคอยทอดบ่แล้วกัถ้าว่าอ่าถ้าเกิดว่าเว้าได้เนาะถ้าว่ามันเป็นคือคิดก็ไม่ต้องเอ้ไม่ต้องว่าสิพากันไปหาเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะคิดยากนะคิดยากสร้างบ้านเพิ่น ได้จอดตัวมีเม็ดนี้เพราะว่าเพื่อนกับคือเขาว่าล้วเพื่อนยันเขาได้เสียงงวยอีกเหมือนมีลูกอีกก็ได้เสียงเธอเกิดว่าเสียงงวยปเสียงงวยฮิดคลองบ่แล้วแับนี้นะแล้วเพิ่นก็เสียดายเพิ่นว่าห่างกับแม็ดพุ่มแล้วสุนเจ้าสิตั้งต้นตั้งโตัวได้เนไรมีแต่หาเงินมาเสียซื้อยเสียค่าประใหม่ด้วยเนี่ยนั่นล่ะมีแต่ว่า แต่ว่าโบได้ถ้าว่ามาอยู่น้องกันถ้าเกิดลูกเกิดเต้าอีกกเสียงัวอีกแม่โอ้นี่ยังเสียตัวหนึ่งนะนี่คือหนึ่งมาเสียแล้วเสียอีกเสียแล้วเสียอีกถ้าว่าบวิทีหน้อยกพแล้วก็ได้ท่านถาว่าบวิทีน้อยละเออแล้ววันนี้ฮะโด้อดนั่นละโบได้กินอีกแบบนี้งัวใหมมีลูกฮะจะได้ซิบคนซาคนก็ได้โลดวันนี้ขอเพียงตัววิทีตัวนั่นเนาะแม่ ต้องเข้าใจได้เพราพี่น้องเอ้ยเพราะว่าฮีว่าแล้วกระดาฮีคือฮีลีกนีโบ้ไ้ตัวนี้แต่ว่าเจ้าลีกเจ้าอ่าคัดคืนหรือว่าเกินที่เพื่อนกําหนดไว้เห็นกะมีสิ่งเปลี่ยนไปเพราะว่าถ้าเกิดขั้นที่ว่าเบาเชื่อกะคือเชื่อพราพี่น้องเอ้ยเพราะเคยเห็นนะ่นั่นแหละก็ผู้หนึ่งกับผู้หนึ่งได้เอาจังไหนก็เป็นกำลังใจให้เอ้ยกับไอ้เพิ่นนั่นแหละเนาะหาเก็บเงินเก็บคำหาได้ไว พอชิได้มาอยู่น้าลูกน้าเมียนเนาะคือทั้งน้องน้ำใสเพิ่นเด้บอกกินทอดพอบอนี่ฮะกินทอดอยู่บ่กินทอดจะรู้จพอได้ยิ้มแต่น้ำลูกแล้วนอตอนเวียงตอนเวียนสิอคันเฮ็ดปลูกักปลูกหญ้าขายก็คือสิบอพ่อได้เนาะแบบบ่มีคนเอาลูก่แล้วก็ได้เฮ็ดยามีเห็ดอยยังเฮ็ดบอร์เดียวคือตอนนี้ก็ต้องชิปลูกพักบอ เนอกกับน้องเลยปลูกแน่ละมีัาอยังแน่เ้ยนี่มีแต่ผากหอมนี่แหละพักหอมหอมืมอืออคือปลูกไว้ขายพอรู้ว่าไว้กินเองว่าสิปลูกขายน้ำนี่แหละพอได้เงินซื้อผิกซื้อเกลือว่าอนนที่ระดานุรงอืมอืมก็เดียวว่าปลูกเกี่ยมไว้ใส่จังไาลาบมู <laughs> ลูลาบงัวแล้วเนาะอ่ายันไอ้เิ่นหาเงินได้ไวได้ะพอดีแล้วได้เนาะพักกำลังงามครับก็ได้จุอะไรกันิ่นหาได้ฮะแมงดีใจละคือพอจะได้มาอยู่น้ำกันพ่อมน้าพรออมตาว่าชันซะ่อันนี้ผัดตื่นเช้ามาแรงมากผัดถิ่นตหนาลูกเยหน้าพัวโอ้ยเนาะน้องน้ำใสเพื่อนกินฮอดพอแล้วนี่ผูนรอรีนยอกละบานเนี้ยเออจ๊ะจกเดือนเลยจิกเดือนเลยนี่สามเดือนครับ sao à, điện gặp sao hả mẹ chỉ hoạt gì đường là đấy chẳng nó được buồn à, <laughs> ừ, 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 ừ. Thôi bà ai vẫn nhìn kịp đi đây cứ chỉ mi chủ Nói việc là ngan to bạn này, tổ, bà này. À, nó không đâu ấy cứ mà mới đi cả khẩu mà diệp mà giảm bưng là nó có đây nhìn thấy à, hào, và ai băng phần chẳng đây ní chặt เอ้ยไง้วว่าสั่นไปหาเห็ดการเทำงานแล้วเอ้าเป็นอย่างไรอยู่วนี่ปะกันง้อยุ่งกันดีดีอยู่อ่ะเพิ่นนั้นบ่ได้หนีไปป้าดอกเพิ่นไปหาผู้ใหญ่ลคุเยายงานหาเงินหาทองมาเห็ดกาฮีบตามคองคืออันนี้นะบ่ได้ปะห่างกันแต่อย่างไรพอพี่น้องเอ้ยคือให้เพิ่นนะไปหาเงินแล้วก็ให้คุณลักผู้ใหญ่มาว่าให้มันถึกหีบตามฮีบตามข้องเ่าสั่นซะ อันนี้หันบ่ได้ป้ามาได้ทิมผัวไปใส่รอดแต่ว่าทางนั้นนะบัวจักจะข้าวจิบใดๆแต่ว่าลูกผัวทิ่มก็บ่จักคือกันอีกเพราะว่าใจเอาเขาได้เข้าไปเนาะทางไหนเพิ่นค่ะคือสิบ่ป้าบ่ทิ่มเนาะเนาะลูกมือตากรออยู่สิ่ป้าทิ่มไดๆเนาะเออผู้รอลิ้นลาบหอยู่ <S <S โอ้ยมีหยังไปได้กินด้นี่เหรอผอ้ นกไฟไปตองเอ้ยเอ้ามามื่อนี้กะบริมีอย่างงาผักมาต้อนก็เ,เพื่อเพิ่นมไฟไปตองเอ้ยก็จะเอาเงินนี่แหละเนะาะแจกจีบแจกซาวแบ่งกันน้ำจิตน้ำใจกันพอได้อา่จาจังใดซื้อบัตรเติมเงินโทรหาไอ้วังเพิ่นไฟไปตองเอ้ยโอ้ยเปล่นวัดเป็ี่ยนไอรับบัตรนี่เข่าทิศเข่าท่ากันคลักระลีเนาะตากแดดหลายพอบบอูดนบะ่เนาะหรือจังใดคือทั้ง่ไงคน,นเกีย่ยวเขาเองทีเป็นวัดคลักแล้วเนาะ

ไปเนาะไปเนาะพี่น้องเลยไปเนาะพี่น้องเนาะแบบที่แหละมารอบนี้บุกอะไ้บังเพื่อนพี่น้องเลยโอ้ยเนาะเสียมุกเสียใจหลายๆนะจังไดนก็กราบขอบคุณขอบคุณเลยเนาะพี่น้อง FC บิร์ดสุขสุขคนที่เขาากดติดตามครับชมคลิปแล้วก็บุกคดขับโฆษณาคลิปของมาเวียดไปครับพี่น้องเอ้ยกมาเยี่ยมมายามเพิ่นมาหนีก็ถ่ายเนาะกับได้มีิยังติดไม้ติดมือเนาะมาฮะนำแบบพี่น้องเอ้ยก็ อย่างไรแดงป่าน,น้ำจืดน,น้ำใจกัเกพพนนะกบเนะพบิ่มขึนเพราะเป็น้องไทยเนาะไายนี้ก็ขอเนาะให้พ่อให้พี่น้องอยู่ดีมีเงินมื้อุกูสุขนุนความเจริญใจความไข่จะมีป่าพัฒนาสิ่งได้สิ่งไข่โคให้ไดนะ้ดังใจม,ม,มากๆป่าพัฒนาได้ทนะเนาะไายนี้บริเวณเองคือขอการาบมาสักบ,บายดีเพ,พี่น้องบ๊ายบายครับฮะ